จริงๆเค้กก็จะมีหลากหลายประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้ารสชาติเลยนะครับอ่าแต่จะจะเว้นเวียนสลับกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไป
โอ้ อ๋อ
แล้วก็จะมีเค้กตามฤดูกาลหรือจะเป็นเมนูพิเศษพิเศษตามเวลานะครับ ก็จะ
ค่ะ
มีเค้กทุเรียนหมอนทองครับ
ว้าว
อืม
ยังไง ยังไง ยังไง
ปกติแล้วผมเนี่ยไม่ทานทุเรียนนะ
เอ้าเหรอ
แต่ว่าโอ้โหพอมันไม่มีกลิ่นเลยหนึ่งไม่มีกลิ่นเนาะ
เออ
แล้วก็
มันละมุนเนาะ
ละมุนเนื้อแป้งนุ่มมากแล้วก็ทุเรียนนี่แบบได้รสชาติของทุเรียนจริงๆ
โอ้ เห็นไหม
โอ้
อ่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรทานมั่ง ร้านบ้านกลางซอย
สาขาสวนมะลิ
สาขาสวนมะลิโอ้
มะลิโอ้
ว้าว
บรรยากาศร้านน่านั่งมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ให้บรรยากาศเหมือนมาบ้านเพื่อนเนาะ
อากาศดี เนาะเป็นกันเองดีเนาะแล้วก็ที่จอดรถข้างหน้าก็
มาบ้านเพื่อน เมื่อกี้เราจอดข้างหน้าได้เลยนะ
ใช่
จอดแล้วก็
จอดได้สบายเลย
อ่าลงมาสบายมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ร้านโปร่งๆดีค่ะชอบบรรยากาศแบบนี้มันดูสบายๆไม่ไม่แออัดเนาะ
ใช่ สบายสบาย ใช่ครับ
ร้านก็กว้าง มีห้องน้ำด้วย
อ๋อดีจังมีห้องน้ำด้วยนะครับ
<laughs> มีห้องน้ำด้วย โอ้ครบครบครบอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาดูมีเมนูอู้มีสลัด
ครับ
มีสลัดมีไข่ข้น
อืม
โอ้โห น่าทานน่าทาน
ข้นจริงๆครับ
ข้นจริงจังข้นจริงจัง
อืม แกงส้มชะอมโอ้โห
อู้ มีดูแล้วมีทั้งกับข้าวที่เป็นเอ่อกับข้าวเดี่ยวๆกับกับข้าวสำรับ เหมาะสำหรับครอบครัวก็มีนะคะเนี่ยแล้วก็คนทำงาน
อืม ใช่
เห็นตรงนี้เนี่ยใกล้ใกล้โรงพยาบาล
ใกล้โรงพยาบาลใกล้ธนาคารเนาะอ๋อ
อ่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่โอ้ ศูนย์รวมทุกอย่าง แต่วันนี้วันนี้ไม่อยากทานพวกอาหารที่เป็นของหนักๆ
ใช่ครับ
วันนี้ขออนุญาตเป็นสูบฉีดอินซูลินเข้าร่างกายทานเค้กอะไรเบาๆได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
เนาะอ่ะลองเลือกดูมีอะไรบ้างอู้อ้าวมีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็มีทั้งหลากหลายเลยค่ะ
ครับ
มีทั้งปั่น มีเอ่อมีปั่น มีกาแฟ มีน้ำผลไม้อู้อันนี้น่าสนใจ เครื่องดื่มเพิ่มพลังป๊อปอาย
อ๋อสมูทตี้
สมูทตี้ค่ะ เป็นผักขมสมูทตี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่งผักขมสมูทตี้
อ๋อผักโขมสมูทตี้เนาะ
ลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ได้ครับ
อันนี้แปลกมากเพราะว่าไม่เคยทานเลย
ได้
ไม่รู้ว่าผักขมสามารถที่จะเอามาทำเป็นเครื่องดื่มได้
เป็นเครื่องดื่มได้เนาะ
<laughs> ปกติเรากินแต่ผักขมอบชีสเนาะ
เดี๋ยวเราจะรู้ว่าจะขมหรือไม่ขมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอ๋อโอเคครับ
ลองดูค่ะ คุณณัฐพลค่ะช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าเค้กที่ร้านมีเค้กอะไรบ้าง
ครับ ได้ครับคุณออนครับก็จริงๆเค้กก็จะมีหลากหลายประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้ารสชาติเลยนะครับอ่าแต่จะจะเว้นเวียนสลับกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไป
โอ้ โอ้ค่ะค่ะ
เพื่อจะได้กันลูกค้าเบื่อด้วยไม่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 ซ้ำกันนะครับแต่ณวันนี้นะครับผมก็จะมีเป็นเลมอนชีสเค้กครับ
ค่ะ ค่ะ โอ
เลมอนชี้สเค้กนะครับชาเขียวถั่วแดงครับเค้กมะพร้าวครับบานอฟฟี่พายทีรามิสุครับ
อืม โอ้อันนี้น่าทานมากค่ะ
ครับผมแล้วก็เค้กเผือกครับอ่าแล้วก็จะมีเค้กตามฤดูกาลหรือจะเป็นเมนูพิเศษพิเศษตามเวลานะครับ ก็จะ
ค่ะ
มีเค้กทุเรียนหมอนทองครับ
ว้าว
อ่าแล้วก็ เอ่อตัวนี้เป็น dark chocolate strawberry soft cake ครับ
โอ
อ่าตัวนี้เป็นบลูเบอรี่โอริโอครับผมแล้วก็เค้กนมสดที่เป็น
้ ค่ะ
standard ของร้านเรา
อ๋อ
เค้กนมสดนะครับผมเป็นนมผงจากนิวซีแลนด์นะครับผมเป็นเป็นกลิ่นนมสดนะครับก็จะไม่ใช่เป็นกลิ่นนมผงเด็กนะครับเป็นกลิ่น
ค่ะ ว้าวว้าว ค่ะ
อ๋อนมสดเลย
นมสดเลยเป็นรสนมสดเลย
นมสดจากนิวซีแลนด์
ใช่ครับอ่าแล้วก็จะมีปังเปนไข่เค็มปังเปนมสดแล้วก็ปังเปช็อกโกแลตที่เป็นตัวใหม่ขึ้นมาแล้วก็คาราเมลคัสตาร์ดในถ้วยนี้ครับอ่าวันนี้โดยโดยประมาณก็จะมีเท่านี้แต่วัน
อืม
น่า
อื่นๆก็จะมีสลับไปครับมีเค้กส้มอ่ามีส้ม
ค่ะ
มีเนี่ยครับ triple chocolate นะครับผมอ่าเอ็ม
โอ้
แอนด์ เอ็ม บราวนี่เอยโอ้หลากหลายเลยครับหลากหลาย
โอ้เยอะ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 มากจริงๆค่ะ
หลากหลายครับแครอทเค้กอะไรเงี้ยครับก็จะเวียนเวียนมา
โอ้ว้าวแครอทเค้กน่าสนใจค่ะ
ครับมีแครอทเค้กมีพายกีวีอ่าพายเสาวรสอะไรอย่างงี้ก็จะทำตามฤดูกาลครับเพราะว่าเบเกอรี่เรา
อ๋อ ค่ะ หมุนเวียนกันไป
เราทำเองเราก็สามารถวันนี้เราไปเจอวัตถุดิบอะไรแล้วเราก็จับมาทำจับมาทำอ่ากันลูกค้าเบื่อด้วยครับผม
โอ้โห โอ้โหดีมากดีมากค่ะวิเศษจริงๆเลย
ใช่ครับ ทุกทุกอย่างอันนี้ก็จะเป็นเป็นเนยแท้นะครับไม่ได้มีไขมันทรานส์นะครับผมอ่าแล้วก็ทำหวานน้อยไว้ให้ลูกค้า
โอ้ กินเค้กยังไงให้ดีต่อสุขภาพ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ต้องกินที่นี่
อ้วนครับแต่อ้วนน้อยอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอ้วนครับแต่อ้วนน้อยก็ถ้าเป็นเผือกอย่างเงี้ยครับก็คือเอาเนื้อเผือกเลยแล้วก็เลือกเผือกหอมครับมานึ่งแล้วก็บดทำครีมเลยทำทำเป็นทำใส่ทั้งสปองแล้วก็ใส่ทั้งครีมด้านหน้า
<laughs> เออ ค่ะ ค่ะ โอ้
อ่าครับ
ก็เอามาตกแต่งสวยเลยนะครับ
ใช่ครับ
สวยค่ะสวยแล้วแล้วถ้าอย่างเป็นทุเรียนเนี่ยคะ
ครับก็อันนี้ก็ไปสั่งหมอนทองเลยครับมาเป็นภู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 เลยแล้วก็เอาทุเรียนหมอนทองเนี่ยครับส่วนหนึ่งอ่ะบดทำเป็นครีมแล้วก็ใส่ไปในเนื้อเค้กแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็
อืม
on top ให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบบอื้อหือมันคือทุเรียนจริงๆนะ
อืมทุเรียนทุเรียน
อ่าใช่ครับผม
มีตลอดไหมคะหรือว่า
เออเฉพาะฤดูกาลนี้ที่ยังทุเรียนยังอยู่ก็ยังทำอยู่ครับแต่ถ้าหมดฤดูกาลก็จะไม่มี
เฉพาะฤดูกาล อ๋อค่ะ
ต้องรีบมาทานเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมอ่าส่วนอื่นๆนะครับแบบมะพร้าวก็เหมือนกันครับก็คือมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยครับมาขูดเลยแล้วก็เอาทั้งน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวมาทำอ่าก็จะเป็นรสชาติของมะพร้าวจริงๆครับ
มะพร้าวน้ำหอมที่เป็นมะพร้าวอ่อนอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับอ่าแล้วก็เลมอนนี่ก็จะเป็นเลมอนเลยส่วนชาเขียวถั่วแดงก็ตัวชาเขียวเราเป็นชาเขียวมาจากเกียวโตนะครับเป็นผงชาเขียวมาจากเกียวโตใช่ครับแล้วก็มาทำเป็นเค้กส่วนถั่วแดงก็เป็นถั่วแดงไม้ไทยนี่แหละครับมาบดแล้วก็ทำเป็นหน้าใช่พรีเมียมครับ
ค่ะ โอ้ น่าสนใจ โอ้ โอ้ค่ะ พรีเมียมพรีเมียมจริงจังมากสุดนะร้านนี้พรีเมียมทุก
มีความพรีเมียมมาก
สุดครับสุดครับแต่ราคาไม่แรงนะครับเริ่มต้นที่แปดสิบห้า
อย่างนะ สุดจริง ราคาน่ารักไหม
โอ
จนถึงหนึ่งร้อย้ห้าสิบบาท
ถามจริง
จริงครับ
ทำไม
โอ
จริงครับ
้
ราคาดีมากเลยครับ
ถ้าถ้าเค้กมาตรฐานเนี่ยครับเริ่มต้นแปดสิบห้าครับแต่ถ้าพิเศษอะไรก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นมาตามลำดับขั้นไป
เหมาะเหมาะแก่การที่แบบนำไปเป็นของฝากด้วยนะคะ
ใช่
จ้า
สำหรับ
ใช่
ได้ครับ
เวลาให้ของฝากผู้ใหญ่หรือว่าของไปฝากเพื่อนๆหรือแบบ เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะ
ได้หมดเลยได้หมดเลยครับ
แล้วก็
ว่า
อ่าก็ขายจะได้อยู่กันไปยาวๆไม่ใช่กินครั้งเดียวแล้วเลิกกันอ่าครับ
ไม่แรงด้วย
นี่น่ารักตั้งแต่เจ้าของร้านยันราคาเค้กเลยนะคะเนี่ยน่ารักทุกสิ่งร้านนี้การจัดลงจัดร้าน
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ <laughs> ครับครับผม
ดีงามอ่ะชอบ
ครับ อ่าก็ feeling อยากให้เป็นเหมือนบ้านครับเลยเป็นบ้านกลางซอยให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนเข้ามาทานข้าวที่บ้านกันเองครับผมเป็นกันเองกับลูกค้าอะไรเงี้ยลูกค้าก็ให้ความเป็นกันเองกับเราหยอกล้อกันพูดคุยเล่นกันอะไรกันตามประสาครับ
โอ้รู้สึก อ๋อค่ะค่ะรู้สึก อ๋อบรรยากาศสบายๆจริงๆค่ะรู้สึก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เนาะดู
ได้รู้สึกได้
ขอบขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
เป็นกันเองมาก
ค่ะ
อ่า
อ่าถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตสั่งสักห้าหกอย่างเลยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอยากทานทุกชนิดเลยค่ะ
ได้เลยครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อเริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ทุเรียนทุเรียนนะคะแล้วก็
ครับ เลมอนชีสเค้ก
เลมอนชีสเค้กแล้วก็เค้กมะพร้าว
ครับผม
นะคะแล้วก็เผือกนะคะที่เอาของมืออ่าเผือกแล้วก็
เผือก อ่าใช่แล้วก็บลูเบอร์รี่เนาะ
บลูเบอร์รี่โอริโอ
ขาดไม่ได้โอเค
อ่าขาดไม่ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเครื่องดื่มอีก
ครับผม ได้ครับ
แล้วก็เอาขอขอเพิ่มอีกเมนูครับเป็นเป็น
อ่าได้ได้ได้
อ่าเนยสดเนาะนมสดเนาะเค้กนมสดโอเค
เค้กเค้กนมสดน่าได้ครับ
คัสตาร์ดคัสตาร์ดก็น่าทานค่ะคัสตาร์ดด้วยโอเค
อืม ครับได้เลยครับได้ครับเดี๋ยวนะจัดให้ครับผมครับ
นะคะเอารบกวนคุณทุกคนนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้มาแล้วมาทุกอย่างแล้วอันนี้เป็น ชีสเค้กเลมอน
เลมอนใช่ครับ
อ่าชีสเค้กเลมอนที่นี่ทำเองหมดทุกอย่างนะคะ homemade bakery ที่นี่ทำเองหมดอันนี้บลูเบอรี่โอรีโอ
บลูเบอร์รี่ โอ้น่าทานมาก
อ่าโอ้น่าทานไหม
น่าทานมาก
อันนี้คือ
อันนี้คือชาเขียวถั่วแดง
ชาเขียวถั่วแดงอันนี้เอ่อเป็นเค้ก
เค้ก ใช่เค้กเผือกเค้กเผือกใช่ครับ
หน้าของเผือกใช่ไหมคะโอ้สวยงามสวยงามอ๋อสวยเนาะน่าทานอ่ะ
สวยงามมากครับ อืมใช่
อันนี้พิเศษเลยค่ะพิเศษตอนนี้หน้ากำลังฮิตเลยหน้าทุเรียนตัวนี้ค่ะเขาใช้เนื้อทุเรียนแท้ๆนะคะ
พิเศษเลยไฮไลท์เลย ใช่ ทุเรียน มาปั่นเนาะ
มาปั่น
ใช่
ปั่นให้เนื้อละเอียดเนียนนุ่มเลยแล้วก็เอามาทำเค้ก
ครับ
แล้วก็มีตัวชิ้นของทุเรียนหมอนทองแท้ๆเนี่ยแปะมาให้เราด้วยนะคะ
ใช่
จริงๆมีทองเห็นไหมคะทองนี่เป็นเกรดที่เราสามารถรับประทานได้นะคะทองคำเปลวนะคะตัวนี้เป็นสุดๆสุดๆของ
ทานได้เนาะอ๋อครับ อืม
signature ร้านนี้คือเค้กมะพร้าวอ่อนไม่ใช่มะพร้าวอ่อนธรรมดาเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่คัดมาแล้ว
เค้กมะพร้าว อืม
นะคะดูมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะอุ้ยตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วอ้ออันนี้มีเครื่องดื่มเครื่องดื่มแหมเราลืมเครื่องดื่มเครื่องดื่มเนี้ย
เป็นไง เยอะมากครับ โอ
ไม่เคย้ทานเพิ่งรู้ว่าสามารถที่จะใช้ผักผักโขมผักโขมป๊อกอายเราเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มได้ปกติเคยทานแต่ผักโขมอบชีสเนาะอ่ะมาลองมาลองค่ะอุ้ย
ผักโขม คือใช่ จะขมไหมล่ะ
อุ้ยหลอดหลอดรักโลกมาก
โอ้โห จะ
ร้านนี้น่ารักมากหลอดรักโลกหลอดกระดาษนะคะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมฝุดๆโอ้น่ารักจริงๆอ่ะโอเค
เออ ขมไหมเนาะ
กลิ่นเหม็นเขียวขึ้นคอไหมลองดูนะ
อ่าเดี๋ยวลองลองดูลองดูลองดูโอเค
ลองดูนะเอาตามความเป็นจริงเลยนะเดี๋ยวจะบอกว่ามันฮึบไหวไหมนะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยกินผักโขม
จริงนะใช่ โอเค <laughs> ต้องลองต้องลองนะ
<laughs> ลองดู
ลองดูลองดู
อืม เอ้ย
เป็นไงครับ
เอ้ยเอ้ยว้าว
ว้าวเลย
ไม่มีกลิ่นผักโขมที่เหม็น้เขียวเลยลักษณะเป็นกลิ่นสดชื่นอ่ะกลิ่นความสดชื่นแต่ก็ให้ความเป็นผักโขมนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ สดชื่น อ่า
อืมปกติเนี่ยเขาจะใส่ผักโขมด้วยใส่กล้วยด้วยแต่ทีนี้ว่าออนแพ้กล้วยก็เลยให้เอากล้วยออกนะคะถ้ามีเป็นกล้วยน่าจะเป็นกลิ่นหอมของกล้วยอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เป็นกลิ่นผักโขมแต่ไม่ใช่ผักโขมที่แบบอีกินไม่ไหวแต่จริงๆเห็นสีเขียวนี่ระแวงมากเลยนะว่าจะเหม็นเขียวขึ้นคอแต่ไม่เลยไม่เลยดีดีดี
อ๋อครับ แต่เราสามารถบอกได้เนาะเลือกได้ว่าไม่เอาไม่เอากล้วยเนาะ
อืมบอกได้ค่ะบอกได้
สดชื่นเนาะ
ดีอันนี้ดีผ่านแล้วหนึ่ง
โอเค
ของพี่ของพี่มีอะไรมาทานคะน้ำมีอะไรเครื่องดื่มอะไร
ของผมเนาะของผมก็จะเป็นลาเต้เนาะลาเต้เย็นเนาะลาเต้เย็นใช่ลาเต้เย็นเดี๋ยวมา
ลาเต้เย็นอ๋อ
ดูรสชาติเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ
อืมอืม
อืม รสชาติลาเต้เขาไม่หวานมากเนาะกลมกลมกล่อมเลยล่ะครับ
กลิ่นเป็นไงพี่กลิ่นกาแฟ
หอมมากเลยกาแฟ
อ๋อ
โอ้เราเราดูดดึงขึ้นมาเนี่ยหืมได้ความหวานขึ้นมาแล้วก็มาเจอกาแฟมันเข้ากันมากเลยนะครับมันอร่อยมากเลย
ลองของเย็นไปแล้ว
ใช่เนาะ
ลองของร้อนบ้างไหม
โอเคลองของร้อนก่อนเนาะ
อ่าลองของร้อนบ้างอันนี้เขามีเอ่อไซรัปแยกมาให้นะคะสำหรับคนไม่ทานหวานนะคะของของอ้อนปกติเนี่ยก็จะไม่กินหวานมากนะคะแต่วันนี้ลองหยอดไซรัปดูหน่อยเพื่อที่จะดูรสชาติใช่ค่ะ
สลับมาให้ด้วยใช่ ใช่ อืม ลองสลับดูหน่อยเนาะโอเค
จะจะดูกลิ่นด้วยดูกลิ่นอ่าดูซิ
เป็นไงครับ
กลิ่นกลิ่นกาแฟมันขึ้นจมูกอืมมันขึ้นจมูก
ขึ้นเลยเนาะ
เออเข้าใจว่าตอนแรกเข้าใจว่าไซรัปอ่ะมันจะแบบเหมือนหวานจี๊ดหวานจัดไปเลยเหมือนที่เรากินกาแฟใส่น้ำตาลนี่ไม่ไม่ อันนี้กลมกล่อมค่ะ
กลมกล่อมเลยนะครับ
อืม เออดีดีดี อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านสำหรับออนในนี่ผ่านนะพี่อาคมว่าไง
ผ่านเนาะ อันนี้ก็ผ่านครับอร่อยครับอร่อย
โอ้ โอ้แสดงว่าเราได้ของกินที่อร่อยแล้วได้บรรยากาศความเป็นบ้านๆแล้วโอเค
ลองกิน ใช่ บรรยากาศร้านก็ดีมากเลยครับ
เครื่องดื่มเรียบร้อย เรามาลองดูกันว่าของหวานเป็นยังไงเบเกอรี่อ่าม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 า
เป็นยังไงเนาะอืม
เดี๋ยวนะข้างในดีอุ้ยอันนี้มีเฉพาะ
อันนี้นี่เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเค้กทุเรียนหมอนทอง
อ๋อ
ที่เอาเนื้อทุเรียนปั่นเมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะอ่าโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยตักลงไปดูลักษณะนุ่มมากเลยอะ
โอ้ ดูดูเนื้อแป้งนุ่มมากเลยเนาะ
โอ้โห น่ากินน่ากินน่ะลองชิมดูนะคะ
อืม
อืม ความหมอนทองขึ้นสมองเลยค่ะอืมขึ้นสมองเลย
ขึ้นเลยเนาะ <laughs> แต่
แต่นุ่มอ่ะ
ตั้งแต่เรานั่งนั่งอยู่เนี่ยครับเราไม่ได้กลิ่นทุเรียนเลยนะครับ
นุ่มไม่ฉุน ไม่ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่น
เนาะมีความ
ใช่ ต้องต้องทานต้องลองทานเดี๋ยวนะอีกคำหนึ่งเพื่อความ
มีความเอ่อ
อืม
นุ่มเนาะอร่อยจริงเนาะ
ชัวร์ ของแท้
ของแท้
ของแท้อร่อยชัวร์ทั้งนุ่มทั้งหอมแต่ว่ามันเป็นการหอมแบบหอมละมุนอ่ะไม่ใช่หอมแบบเอ้ยทุเรียนอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
ผมขอลองบ้างเนาะโอเค
อ่าได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบริการนะคะเดี๋ยวบริการนะบริการค่ะบริการ
อ่า อ๋อโอเคขอบคุณครับ อืม
ยังไงยังไง ยังไงยังไง <laughs> ยังไง
ปกติแล้วผมเนี่ยไม่ทานทุเรียนนะ
เอ้าเหรอ
แต่ว่าโอ้โหพอ มันไม่มีกลิ่นเลยหนึ่งไม่มีกลิ่นเนาะ
เออ
แล้วก็
มันละมุนเนาะ
ละมุนเนื้อแป้งนุ่มมากแล้วก็ทุเรียนนี่แบบได้รสชาติของทุเรียนจริงๆ
โอ้ เห็นไหม
โอ้โห
นี่จากคนที่ไม่ทานทุเรียนแล้วได้คือเคยนึกอยากแต่ว่าไม่ชอบกลิ่น
ใช่ ไม่ชอบกลิ่นมัน
อ๋อ อันนี้ทานได้เลยละมุนใช่ไหม
อร่อยนะอร่อยครับอร่อยมากใช่ครับ
แล้วกลิ่นไม่แรงอย่างที่ออนบอกไหมไม่ฉุนไม่แรงเหมือนเรากินเนื้อทุเรียนปกติอ่ะโอเคมาลองอย่างอื่นบ้าง
ใช่ไม่ฉุน ใช่ครับ
เผือก
เปลือกนะครับ
นะคะเป็นคนชอบเผือกอ่ะลองดูว่าเผือกเนี่ยรสชาติจะให้ความละมุนเหมือนทุเรียนไหมโอ้ เผือก
ได้รสชาติเผือกเลยครับ
ได้รสชาติเผือกตอนแรกดมดมก็ไม่มีกลิ่นกลิ่นแบบเหมือนอ่อนๆเพราะว่าเมื่อกี้นี้เรากินทุเรียนไปกลิ่นทุเรียนมันอาจจะกลบแต่พอชิมรสชาติเข้าไปอ่ะรู้เลยความแตกต่างระหว่างทุเรียนกับเผือกอันนี้ก็คือเผือกที่เป็นเนื้อละเอียดเนียนๆจริงๆแล้วสีเขาเนี่ยดูเหมือนมันจะมีความแบบหยาบๆอยู่ใช่ไหมแต่ไม่หยาบนะจะเป็นเนื้อเค้กที่นุ่มมากแล้วก็เนียนเลยลองชิมดูค่ะลองชิมดูชิมดูค่ะ
คือ แบบ งั้นต้องลองแล้วนะครับ เผือกเขารสชาติไม่หวานไม่หวานมากครับก็คือกำลังดีเลยครับอร่อยเลยนะ มีความนุ่มเหมือนเหมือนกัน
อ่ะนุ่มนะนุ่มนะ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือในความนุ่มของตัวตัวเค้ก
อ๋อ แล้วรสชาติไม่ฉูดฉาดมากรสชาติละมุนลิ้นนะคะทีนี้อันไหนต่อไปดีอ่ะ
ใช่
อ่ะมาลองเลมอนกันบ้างค่ะเลมอนเลมอนอ่ะอันนี้เป็น
เดี๋ยวเราลองให้เลมอนตัดดูเนาะ
ว้าว ว้าว
โอเคขอบคุณครับ
อนุญาตนะคะอ่า โอเค
เป็นไฮไลท์ของร้านเขาเรื่องความนุ่มของของแป้งตัวเนื้อเค้กนี่นุ่มนุ่มนุ่มมาก
นุ่มทุกอันนุ่มทุกชิ้นนุ่มทุก
นุ่มทุกอันใช่ แล้วก็
อย่าง
เราจะได้ความเปรี้ยวของเลมอนติดลิ้นเลย
อ่ะอ่ะลองดูไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่าโอเคแล้วลองดูนะครับ ต้องลองดูครับ
ไม่เชื่อเพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเค้กเลมอนเค้กมะนาวเค้กอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าของคาวกับของหวานไม่น่าเข้ากันได้อ่ะลองดู
ต้องลองดูครับ
ลองนะ
ได้ครับ
อืม
เลมอนเป็นไงจี๊ดจ๊าดมาก
ต้องตักซ้ำ
<laughs>
โอ้เฮ้ยความละมุนนี่ชนะเลิศ
ใช้ได้เลยเนาะ
ความละมุนนี่เต็มร้อยไม่หักไม่หักสักดาวหนึ่งนี่เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้สั่งกลับบ้านเยอะๆจำนวนมาก <laughs> เพราะว่าชอบมาก
เดี๋ยว
ปกติไม่คิดว่าเลมอนนี่มันจะแบบผสมกับเค้กแล้วมันอร่อยเพราะไม่ไม่ค่อยทานนะคะ
เดี๋ยวเราตามด้วย
อันนี้เป็นลักษณะ
ชาเขียวเนาะ
อ่าชาเขียวชาเขียวอ่ะ
ชาเขียว
โอ้หน้าตาดีนะหน้าตาดีนะเธอชาเขียวต้องติดถั่วแดงไปด้วยนะจะได้มีให้ความรู้สึกว่าชาเขียวถั่วแดงเนาะอือหือสมกับเป็นชาเขียว
เออ ใช่ กลิ่นชาเขียวมาเลย
กลิ่นชาเขียวมาเลยแล้วก็ตัวแดงหอมมากนั่นแปลกนะชาเขียวเราให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมมันก็กลิ่นชาเขียวแต่ถั่วแดงเนี่ยไม่รู้นะความรู้สึกไม่รู้มีความรู้หรือเปล่าเหมือนไทยๆเราเออมันผสมกันได้อย่างลงตัวมากเลย
เหมือนไทยๆเราเนาะ อ่า โอเคครับ
ยัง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 ไม่หมดอันนี้อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้พี่เอาคมเชิญเลยค่ะ
นี่เนาะ โอเคครับ
อ่าเชิญเลย
นี่จะเป็นบลูเบอร์รี่นะครับผม
อ่า ลองดูเลยค่ะเป็นไงเป็นไง
อืมมันเหมือนเหมือนไอติมเนาะเหมือนไอติมให้เด็กเนาะ
ใช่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 เฮ้ยแปลกแปลกมากแปลกมากร้านนี้ทำอะไรก็อร่อย
เหมือนไอศครีมเนาะ อ่า
<laughs> ตกใจในความอร่อย
อ่า
นะ
โอเค
อันนี้อร่อยจริงจังนะคะไม่เชื่อลองดูได้เลยใครที่แบบเอ้ยไม่เคยทานขนมเค้กที่ราคากลางๆแล้วแบบมีความรู้สึกว่าขนมเค้กราคากลางๆจะอร่อยไหมจะนุ่มไหมจะแบบทานได้ไหมมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ
โอเค
บ้านกลางซอยเป็นเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนมานั่งบ้านเพื่อนชิลๆบรรยากาศ
ชิวๆสบายๆ
สบายๆโปร่งๆอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิม
อ่ะ
เค้กมะพร้าวนะครับผม
อ่ะ จัดไปสิบดาวได้กี่ดาวดูสิ
ยังเหมือนเดิมความนุ่มหงหอมไหมฮะ
มาก
อืมว่า
มากขนาดยังไม่ได้ชิมนะคะได้กลิ่นของมะพร้าวชัดเจนอ่ะ
ละมุนเลยละมุน
สิบดาวต้องให้
สิบดาว
ต้องให้เขาต้องให้เขาอ่ะ
โอเคเอาไหม
เฮ้ยอร่อยแปลกมากอร่อยทุกอย่าง
วันนี้ผมสั่งมาเพิ่มอีกเมนูหนึ่งนะเป็นเมนูปิดท้ายของวันนี้นะครับผมอ๋อเป็น
โอ้ อะไรคะ
คาราเมลคัสตาร์ด
คาราเมลคัสตาร์ดโอ้โหดูท่าทางน่าทานมากๆอ่าได้ได้ได้ค่ะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผม เดี๋ยวกูก่อน
เราต้องพิสูจน์กลิ่นก่อนเนาะอ่ะหอมหอมหอมเหมือนหอมสดชื่นสดชื่นอ่ะลองดูบอกตรงไม่ผิดหวังนุ่มมากละลายในปากแบบปรื๊ดเข้าไปเลยค่ะคงลงคอปรื๊ดแล้วก็หอมขึ้นจมูกมากแล้วก็มันเหมือนมีแบบเขาเรียกอะไรนะคะความสดชื่นอยู่ข้างในอ่ะอ้าวแปลกมากอ่ะลองลองทานดู
อืม อืม
นะสั่งเองไม่ผิดหวังเอง อร่อยอ่ะ
รสชาติดีมากครับ
ดีดีดี
ดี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 แล้วก็นุ่มมาก
นะ จริงๆ
รู้สึกถึงความเย็นสดชื่นเนาะ
ใช่ไหมแปลกมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบพอเราทานเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าสดชื่นอยู่ในปากนะโอ้ย
สดชื่นใช่
ก็ไม่ผิดหวังจริงๆร้านนี้บ้านกลางซอยสาขา
ไม่ผิดหวังเนาะ สวนมะลิ
สวนมะลินะคะ
ใช่
ก็มากันได้ แล้วก็ราคาน่ารัก
ได้
ราคาน่ารักทุกอย่างเบเกอรี่อะไรรสชาติแบบพรีเมียมมากๆนะคะ
ราคาไม่แพงเลยเนาะอืม
ไม่แพงไม่แพง ราคาดีอ่ะ ราคาเป็นมิตรมากนะคะ
เดีย ใช่
แล้วก็บรรยากาศก็เป็นมิตรด้วยอ้อมีลืมบอกค่ะสำหรับขนม
ใช่ อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ขนมนะคะมีเอ่อปาท่องโก๋สังขยาที่อร่อยมาก แล้วก็ไม่ได้หากินได้ทุกวันนะคะ ที่นี่จะทำเฉพาะวันอังคารวันพุธวันพฤหัส
อืม อ๋อ
เขาเรียกว่าปาท่องโก๋สามวัน
โกสามวัน
ใช่ วันนี้เรามาไม่ได้ทานเพราะว่าเป็นวันจันทร์เนาะ
อ่า
วันจันทร์เดี๋ยวโอกาสต่อไปเราต้องกลับมาเพื่อที่จะทานปาท่องโก๋สามวัน เพราะว่าดูจาก เค้กทุกอย่างนี้ผ่านหมดปาท่องโก๋สังขยาน่าจะผ่านแล้วน่าจะฟินอ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านน่ารักมาก คุณณัฐพลน่ารักนิสัยดีแล้วก็บริการดีมากจริงๆประทับใจในเรื่องของการบริการของคุณณัฐพลมากนะคะ
อืม เนาะ ใช่
เพราะเข้ามาเนี่ยพูดเพราะสุภาพแล้วก็ใส่ใจลูกค้า
ใช่
ทุกคนจริงๆเออดูแลเราตลอดน่ารักน่ารัก
คอยดูแลเราตลอดเลยเนาะใช่คอยมาถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเนาะ
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากค่ะ
ใช่
แนะนำเลยจริงๆนะคะพี่อาคมสำหรับร้านนี้นะคะ ใครจะมารับรองไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ บ้านกลางซอยสาขาสวนมะลิ
สวนมะลิ
จริงๆแล้วอะค่ะที่เนี่ยสะดวกมากเลยนะคะในการที่จะมานั่งคุยงานแล้วก็บรรยากาศไม่ไม่พลุกพล่าน
อืมใช่ครับ อืมใช่ครับ
แล้วก็ กว้างขวาง
กว้างขวางเนาะ
นะคะแล้วก็ห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จอดรถสะดวกสบายพร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมเลยเนาะ แล้วก็ร้านอยู่ริมถนนด้วยนะครับ
อ่าริมถนนด้วยค่ะตรงข้ามธนาคารอะไรคะตรงเนี้ย
อันนี้ธนาคารทหารไทยครับ
อ่าทหารไทยที
ทหารไทย
ที บี เนาะอ่าถ้าใครมาไม่ถูกก็ตรงข้ามทหารไทยแล้วก็สามารถที่จะคุยนั่งยาวๆกันได้บรรยากาศสบายๆเอ๊ะตอนนี้เอ่อพี่อาคมยังทำเพจประกันรถยนต์อยู่ไหมคะที่ที่ออนกับพี่อาคมเคยทำเพจอยู่ออนยังทำอยู่พี่อาคมทำอยู่ไหม
ใช่ ทำครับยังทำอยู่เหมือนเดิมครับก็ยังทำเพจประกันรถยนต์อยู่ขายประกันรถยนต์อยู่นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมมาก็อ่าเป็น
อ๋อค่ะ อ่า
ผู้ร่วมทุนกับบริษัทวีพัฒน์นะครับผมใช่ก็คือ
เอาเหรอคะอ๋อทำอะไรคะบริษัทวิพัฒน์เนี่ย
ก็จะเป็นแอปช็อปช้อปปิ้งอะครับช็อปออนไลน์อะครับผม
ช็อปออนไลน์
ชิมช็อปไทยอะครับเพื่อให้
อ๋อ
ให้อ่าพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่มีไม่มีหน้าร้านในออนไลน์เนี่ยได้มีมีหน้าร้านแล้วก็มีอาชีพเพิ่มมีรายได้เพิ่ม้
อ่า โอ ของออนก็ทำเพิ่มในเรื่องของเอ่อการเป็นครูนะคะ เพิ่มช่องทางการเป็นครูในเรื่องของการสอนผู้ประกอบการ
อ๋อ โอ้ดี
ออกเข้าเอาธุรกิจเข้าในโลกออนไลน์ สอนสร้างตัวตนสำหรับคนที่สนใจ แล้วก็เอ่อสอนในเรื่องของภาษี
อืมดีครับ
แล้วก็สอนเรื่องของประกันเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังทำช่องอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ช่องโตไวมากนะคะก็ต้องข่อบคุณ
ใช
เอฟ ซี ที่สนับสนุนกันมาด้วยดีตลอด มีเป็นล้านวิวแล้วนะของโม้หน่อย
เออตอนนี้ครูออนนี่แบบโอ้โห
หลายหลายคลิปหลายคลิปดังดังดังนี่นั่งทานเค้กกับคนดังนะคะเนี่ย
หลายคลิปมากใช้ดังมาก <laughs>